งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส วันอังคารที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ประวัติคุณครูมารยาทวันทอง คุณครูมารยาทวันทอง สกุลเดิมสิบแก้ว เกิดเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2502 ที่หมู่บ้านหนองจิก ตำบลบ่อแร่ อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท เป็นบุตรของคุณพ่อสำเนียงและคุณแม่ทวายสิบแก้ว คุณครูมารยาทวันทอง มีพี่น้องรวมกัน3คน คือ 1. นางวาสนาเอี่ยมทอง 2. นางมารยาทวันทอง และ 3. นางสาวปวราสิบแก้ว ประวัติด้านการศึกษา คุณครูมารยาทวันทอง ได้เข้ารับการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 ที่โรงเรียนวัดหนองจิก ตำบลบ่อแร่ อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท และได้เข้าศึกษาต่อในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึง 7 ที่โรงเรียนถาวรวิทยา อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท และจบการศึกษาในระดับชั้นมศ.1 และมศ.2 ที่โรงเรียนวัดสิงห์ อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท จากนั้นได้ศึกษาต่อในระดับชั้นมศ.3 ที่โรงเรียนจิรประวัติวิทยาคม จังหวัดนครสวรรค์ คุณครูมารยาทวันทอง ได้เข้ารับการศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และระดับประโยคครูมัธยม หรือปม.จากวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์ จังหวัดกรุงเทพมหานคร และจบปริญญาตรี คณะคหกรรมศาสตร์ศึกษา จากวิทยาลัยเทคโนโลยีอาชีวศึกษา ปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยราชมงคล กรุงเทพมหานคร คุณครูมารยาทวันทอง ได้สมรสกับนายอำนาจวันทอง อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองขุ่นมิตรภาพที่ 136 มีบุตรธิดารวม 3 คน คือ 1. นางสาวปาริชาติวันทอง จบการศึกษาปริญญาตรี เภสัชศาสตร์บัณฑิต สาขาบริบาลเภสัชกรรม เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปัจจุบันปฏิบัติงานในตำแหน่ง เภสัชกรชำนาญการ โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช จังหวัดลพบุรี 2. นายรัตนโชติวันทอง จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี สาขาวิศวกรรมโยธา จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันปฏิบัติงานในตำแหน่ง พนักงานขาย บริษัทกัปตันโค้ทติ้ง จำกัด และ 3. นายรัตนชัยวันทอง จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเคมี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ จบการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา จังหวัดนครสวรรค์ จบการศึกษาระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาหลักสูตรและการสอน จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ ประวัติการทำงาน คุณครูมารยาทวันทอง เริ่มรับราชการในตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับ3เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2527 ณ โรงเรียนบ้านนาไร่เดียว สำนักงานการประถมศึกษา อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี และได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 4 เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2531 ณ โรงเรียนบ้านท่าข้ามวังน้ำ สำนักงานการประถมศึกษา อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท จากนั้นได้ขอย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ ณ โรงเรียนบ้านทุ่งกว้าง สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2537 ในตำแหน่งอาจารย์2ระดับ 5 และในวันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านทุ่งกว้าง อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ต่อมาได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนวัดหนองจิก อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2553 จนถึงปัจจุบัน ในตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการทั้งหมด 36 ปี 10 เดือน 8 วัน รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ในปีการศึกษา 2535 ได้รับรางวัล ครูผู้สอนคณิตศาสตร์ดีเด่น ของสำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดชัยนาท ปีการศึกษา 2544 เป็นบุคลากรต้นแบบการปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ของสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ กระทรวงศึกษาธิการ ในปีการศึกษา 2545 เป็นบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น สาขาครูผู้สอน เนื่องในวันประถมศึกษาแห่งชาติ ปีพุทธศักราช ปีการศึกษา 2547 2548 และ 2549 ได้รับรางวัล ครูผู้สอนที่มีนักเรียนผ่านเกณฑ์การประเมิน การท่องอาขยาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ของเขตพื้นที่การศึกษาชัยนาท ปีการศึกษา 2549 ได้รับรางวัล ครูผู้สอนที่มีนักเรียนผ่านเกณฑ์การประเมิน กิจกรรมท่องสูตรคูณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชัยนาท ในปีการศึกษา 2551 ได้รับรางวัลรวม 5 รายการ ดังนี้ 1. ผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การจักสานไม้ไผ่ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชัยนาท 2. ครูผู้สอนที่พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ได้ระดับพัฒนายอดเยี่ยม โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 3. ผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การจักสานไม้ไผ่ งานตลาดนัดวิชาการ และศิลปหัตถกรรมจังหวัดชัยนาท 4. ผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การทำน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง งานตลาดนัดวิชาการ และศิลปหัตถกรรมจังหวัดชัยนาท และ 5. ครูผู้ฝึกสอนกิจกรรมแข่งขันการทำน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปีพุทธศักราช 2551 ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ณ จังหวัดสุพรรณบุรี ปีการศึกษา 2553 เป็นผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมคัดลายมือ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนจังหวัดชัยนาท ปีการศึกษา 2554 ได้รับรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี ในปีการศึกษา 2556 พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุ ประธานกิตติมศักดิ์ มูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตรบูรฉัตร ประธานโล่เกียรติคุณ หม่อมงามจิตรบูรฉัตร แด่ครูผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็ง เสียสละ เอาใจใส่ สั่งสอนอบรมเยาวชน ด้วยความเมตตากรุณา ปีการศึกษา 2557 ได้รับเกียรติบัตรการปฏิบัติตนเป็นครูดีไม่มีอบายมุข เนื่องในวันครูแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2557 ในปีการศึกษา 2559 เป็นครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัล ระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่2 กิจกรรมการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ปีการศึกษา 2559 กระทรวงศึกษาธิการ มอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ รางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2560 ได้รับรางวัล2รายการ คือ 1. ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ1 กิจกรรมการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดชัยนาท 2. ได้รับเกียรติบัตรการปฏิบัติตนเป็นครูดีไม่มีอบายมุข เนื่องในวันครูแห่งชาติ พุทธศักราช 2560 ปีพุทธศักราช 2561 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มอบเกียรติบัตรครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการจัดทำหนังสือเล่มเล็ก ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ในงานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียนระดับชาติ ปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 ครูผู้สอนนักเรียนที่มีผลการประเมินอ่านเขียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สูงกว่าระดับชาติถึง 3 ปีซ้อน
วางคานพักหาบซับเหงื่อ สระเรือข้ามฟากสมศักดิ์ศรี เก็บดอกแก้วดอกพิกุลกรุ่นกลิ่นดี ร้อยวจีมาฝากรักจากใจ กราบนมัสการหลวงพ่อยอดปิยธรรมโม พระครูพิสารชัยวัฒน์ พระครูวิชัยกิจสุนทร เรียนประธานในพิธีผู้มีเกียรติและผู้ร่วมงานที่ร่วมเกษียณทุกท่าน ดิฉันครูสวัสดิ์แสงเขียว อดีตครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดหนองจิก เป็นเพื่อนร่วมงานของครูมารยาทวันทอง ดีใจที่มีโอกาสได้มาพูดแสดงความรู้สึกต่อเพื่อนที่กำลังจะเกษียณ ด้วยใจจริงแล้วเป็นคนไม่อยากออกสื่อ แต่ด้วยเหตุผลที่ว่าเพราะเราเพื่อนกัน เมื่อประมาณ2 ปีที่ผ่านมาดิฉันได้เกษียณเพื่อนเคยบอกไว้ว่า ถ้าเราเกษียณเราอยากให้เธอมาพูดแสดงความรู้สึก วันนี้จึงเป็นที่มาของการพูดแสดงความรู้สึกในครั้งนี้ ดิฉันกับคุณครูมารยาทเป็นเพื่อนกันมาตั้งสมัยเด็กๆ เคยเล่นขายของ เคยเล่นหมากเก็บ และเคยเล่นเตยในใต้ถุนศาลาแห่งนี้ เป็นประจำ ที่จริงแล้ว ดิฉันเป็นเพื่อนกับพี่สาวของครูมารยาทคือคุณวาสนา แต่ปัจจุบัน เพื่อนได้เสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็ยังเป็นเพื่อนกับคุณนาตยา ซึ่งเป็นน้องสาวของคุณครูมารยาทสาวสาวสาวบ้านนี้ชื่อไพเราะทุกคน สมัยเด็กๆดิฉันชื่นชมพ่อแม่ของเขา ช่างเลือกสรรตั้งชื่อลูกให้คล้องจอง สอดคล้องเชื่อมโยงกัน วาสนา มารยาท นาตยา ชื่อก็งาม นามก็เพราะ เข้าตำราค่ะ ด้วยความเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ ทำให้เราสนิทสนมกันและรักกัน แต่เราจะมาจากกันอยู่ช่วงระยะที่เราไปศึกษาต่อในช่วงประถมปลาย คุณครูมารยาทได้ไปเรียนที่โรงเรียนถาวรวิทยา ส่วนดิฉันเรียนที่โรงเรียนวัดหนองจิก แต่ในช่วงมัธยมศึกษา เราสองคนได้ไปเรียนที่โรงเรียนวัดสิงห์ด้วยกัน ในช่วงอุดมศึกษา ดิฉันได้ไปเรียนที่วิทยาลัยครูนครสวรรค์ ส่วนคุณครูมารยาทได้ไปศึกษาต่อที่วิทยาลัยในกรุงเทพ จนกระทั่งเราจบออกมาด้วยกันทั้งคู่แล้วมาทำงานที่เดียวกัน จนกระทั่งเราสองคนจบการศึกษา แล้วก็มาทำงานร่วมกันเป็นเพื่อนร่วมงานกันที่โรงเรียนเดียวกัน ด้วยอุดมการณ์ที่เหมือนเหมือนกัน มาเป็นครูด้วยอุดมการณ์เดียวกัน เพื่อมุ่งมั่นพัฒนาโรงเรียนวัดหนองจิกของเรา ให้ก้าวไกลมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ทำให้เรา รักกันผูกพันและสนิทสนมกันมากขึ้น เรียนรู้นิสัยร่วมกันมากขึ้น คุณครูมารยาทถ้าเปรียบเป็นเหรียญท่านก็เป็นเหรียญสองด้าน คือมีทั้งด้านลบและด้านบวก ด้านลบของท่านก็เหมือนเหมือนกับดิฉันก็คือเป็นคนใจร้อน ชอบพูดจาตรงๆ ไม่อ้อมค้อม ดีก็บอกว่าดี ไม่ดีก็บอกว่าไม่ดี ส่วนด้านบวก คุณครูมารยาทเป็นคนใจบุญสุนทาน ชอบทำบุญ ถ้ามีโอกาสท่านจะไม่เพิกเฉยในการทำบุญ ทำบุญทุกวันพระทุกเทศกาล ไม่เลือกเข้าพรรษาหรือออกพรรษา ท่านเป็นคนอ่อนไหวง่าย ขี้สงสาร รักสัตว์ รักต้นไม้ รักธรรมชาติเป็นที่สุด เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี ชวนสนทนากับบุคคลทั่วไป ไม่ถือตัวไม่ถือตน ช่างพูด ช่างคุย เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีกับบุคคลทั่วไป เป็นคนไม่เอาเปรียบใคร ไม่ว่าพี่ ไม่ว่าน้อง ถ้ามีโอกาส เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ เรียกขานวันใช้ได้ตลอดเวลา ไม่เกี่ยงงาน ถ้ามีโอกาสทำได้ทำให้ทันที เป็นคนรักสวย รักงาม รักความสะอาด และเป็นคนเจ้าระเบียบ ในด้านของความเป็นครู ท่านเหมาะสมที่จะเป็นครู เพราะท่านมีพรหมวิหารสี่ครบถ้วน ท่านมีความเมตตา คืออยากให้ลูกศิษย์มีความสุข มีกรุณา คืออยากเห็นลูกศิษย์พ้นทุกข์ มีมุทิตา ยินดีกับลูกศิษย์ที่ประสบผลสำเร็จ และมีอุเบกขา ท่านรู้จักวางเฉย และคุณธรรม 4 ข้อนี่แหละ ที่เป็นหัวใจของคุณครูมารยาทที่นำไปใช้ไปปฏิบัติในการ สอนลูกศิษย์อย่างสม่ำเสมอ ตลอดระยะเวลา 36 ปีที่ท่านรับราชการ พรดีๆที่ไหนใครว่าเลิศ พรประเสริฐใดๆในทั่วร่า พรสวรรค์พรแสวงแบ่งให้มา จงนำพาเพื่อนให้สุขทุกๆวัน ด้วยรักและผูกพันครูสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวปาจารีอินทรสูตร บรรจุเป็นข้าราชการครูเมื่อปีพุทธศักราช 2559 โดยมีคุณครูมารยาทวันทองเป็นครูพี่เลี้ยงค่ะ ตลอดระยะเวลาการทำงานร่วมกันกับครูมารยาท ครูมารยาทเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการทำงานค่อนข้างสูง มีความอดทน ครูมารยาทจะทำให้หนูเห็นเสมอว่าครูมารยาทเป็นผู้นำของการทำงาน และเป็นตัวอย่างที่ดีของหนูเสมอมา ในการทำงานร่วมกันกับครูมารยาท หนูจะได้รับคำแนะนำคำปรึกษาที่ดีจากครูมารยาทมาเสมอ และระหว่างการดำเนินงานการปฏิบัติงาน หากเกิดปัญหาและอุปสรรคขึ้น ครูมารยาทจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากๆค่ะ สิ่งที่หนูประทับใจมากที่สุด คงไม่ใช่แค่เรื่องของการทำงาน แต่เป็นเรื่องของความรัก ความเมตตา ความอบอุ่น การมีน้ำใจช่วยเหลือที่ครูมารยาทมีให้หนูมาเสมอ ยกตัวอย่างเช่น เวลาหนูเจ็บป่วย ครูมารยาทก็จะพาหนูไปหาหมอ หากหนูมีเรื่องทุกข์ใจ ครูมารยาทจะคอยอยู่เคียงข้าง และคอยให้กำลังใจหนูมาเสมอค่ะ สุดท้ายหนูอยากขอขอบคุณครูมารยาทและครอบครัว และขอให้ครูมารยาทและครอบครัวมีแต่ความเจริญก้าวหน้า มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอให้ครูมารยาทใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขจนเต็มเปี่ยมหัวใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปริชาติเหล็กคงสันเทีย คุณครูโรงเรียนวัดหนองจิก สำหรับความรู้สึกที่มีต่อคุณครูมารยาทวันทองเหรอคะ คุณครูมารยาทวันทองเป็นคุณครูที่มีความเสียสละ ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ ในการที่จะอบรมสั่งสอนให้ศิษย์เป็นคนดีมีความรู้ รวมถึงดิฉันคิดว่าไม่ได้เป็นครูเฉพาะให้กับนักเรียน ท่านยังเป็นแบบอย่างในการทำงานให้แก่ดิฉันด้วย ดิฉันได้เรียนรู้การทำงาน แล้วก็การปฏิบัติตนต่างๆจากท่านมากมายเลยทีเดียว สำหรับความรักความผูกพันที่มีต่อคุณครูมารยาทวันทองนะคะ ดิฉันรู้สึกว่ามีความอบอุ่นใจ ที่ได้ อยู่ร่วมกันได้ทำงานร่วมกัน แล้วก็รู้สึกรักและผูกพันเหมือนเป็นกับญาติในครอบครัว เหมือนเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านเดียวกัน สุดท้ายนี้ขอบอกว่า รักคุณครูมารยาทวันทองมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้คุณครูมารยาทวันทอง มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็อยู่เป็นมิ่งขวัญและก็กำลังใจให้พวกเราอย่างนี้ตลอดไปค่ะ ลาละเดอคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากี ที่ภูมิฐาน รอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดี บ่ต้องเป็นห่วง จะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี คู่รุ่นลายครามวางชอกเสียที ภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู